สวัสดีครับ ผมครูหมูครูบ้านนอกครับ วันนี้ครูหมูหาของกินอีกแล้วครับ วันนี้คือจะไปแหย่ไข่มดแดงครับ นี่ครับอุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วครับ ง่ายๆครับสไตล์ครูหมูครับ นี่ครับกระมังครับ ไม้นะครับทีนี้เราก็จะแหย่เอาตัวนี้ให้มันกระถึงกระทบรังแล้วก็ให้ไข่มันตกอยู่ที่นี่ครับ ไปกันยังโกโก้ นู่นครับ ไข่รังมดแดงครับ ไป ต้นมะปรางนู่นครับ สังเกตง่ายๆครับ มันจะมี สีขาวๆเรียกว่าเตี้ย เตี้ยนะครับ ไป เตรียมพร้อมไหมครับ นั่นนะครับ เห็นไหมครับ เป้าหมายของเราครับ นี่ครับ <laughs> นะครับ แล้วข้อมูลนั่นเลยครับ โอ้โห ไข่รังสวยเลยครับ นี่ครับ การเอาครับ ไข่ โอ้โห เยอะเลยครับ โอ้โห ตัวก็เยอะ ไข่ก็เยอะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งรัง ไปดูผลงานกันครับ ว่ามีไข่เยอะขนาดไหนครับ ผลงานนะครับ นี่ <laughs> ลงมาครับ นี่ครับ ได้ไข่มดแดง โอ้พอดีครับ เดี๋ยวเอาไปแกงผักหวานครับ เดี๋ยวเอามดออกจากรังก่อนครับ มาถึงรังที่สองครับ ตอนนี้มีอุปกรณ์ช่วยครับ เมื่อกี้ไม่ได้เอาช่วยครับ อันนี้คือแป้ง แป้งนะจะให้มดมันไม่ค่อยเกาะครับนู่นเลยมารังที่สองครับลุย โอ้ ลองมาดูกันครับว่าจะเยอะไม่เยอะครับไอ้รังนี้ครับ หมดแล้ว ชึบมาดูกันครับ มีแต่แป้งมันครับ ไม่มีตัวเลย <laughs> หลังนี้ไม่มีไข่เลยครับ โอ้เดี๋ยวปล่อยมันครับ ปล่อยคืนธรรมชาติ หลังที่สามครับลุ้นกันครับ มีไม่มี โอ้มีครับ กำลังตกมาครับ นี่ครับนี่รังจิ๋วครับ อ้าวลุ้นครับ ดูกันผลงานมีไม่มี อ้าวได้ครับได้ครับพอได้ครับ ปล่อยให้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เราตรงนี้ทำไม
เท ไม่ให้มันกัดไข่
เราจะเทแป้งครับไม่ให้มันเอาไข่เราไป นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้มดมันหนีกันก่อนครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวสักพักนึงครับ เราจะไม่ฆ่ามดครับเดี๋ยวให้มดมันขึ้นต้นไม้ใหม่ครับให้มันทำรังให้เรากินอีก
ลองดูใกล้ๆ
เอาใบไม้ให้มันขึ้นมาครับ ให้มันเกาะใบไม้ขึ้นครับ จะเอาไปไว้บนต้นไม้ต่อครับ นี่ครับ นี่ฮะ เอาไว้ให้มันทำรังให้เราต่อครับ โอ้ย ตกเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ปล่อยมันขึ้นต้นไม้ใหม่ครับ โอเคครับ ปีหน้าเขาจะทำไว้ให้เรากินอีกครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูครับว่าไข่มดได้เยอะไม่เยอะครับ นี่ครับ ไข่มดแดงครับ ไข่จะเล็กไปสักหน่อยนึงครับ แต่ก็กินได้ ผลงานวันนี้ครับ เดี๋ยวติดตามว่าครูหมูจะเอาไปทำเมนูอะไรครับ ใครอยากกินเมนูไข่มดแดง กินกับอะไรนะครับ ทักมาบอกครูหมูได้ครับ วันนี้ครูหมูเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวทำเมนูให้ดูครับ ครับ สวัสดีครับ